มีใครยังอยู่ปะ กลับมาที่นิยายแอนิเมชันที่นิตาอ่านนะคะ คนเขียนคือ มาโกโตะชินไกใช่ไหม เขาได้รับแรงบันดาลใจจาก มันแปลกไหมทุกคน คือประมาณว่าตอนนั้นน่ะเกิดเหตุการณ์ 11 มีนาปี 2011 สึนามิใหญ่เข้าประเทศญี่ปุ่นแล้วเกิดการสูญเสีย มันแปลกไหม ที่ใครบางคนน่ะเขาได้จากเราไปแล้ว เรายิ่งลืมเขาเท่าไหร่ เรายิ่งลืมไม่ได้ ไลฟ์ถึงกี่โมงคะ ก็ จะอยู่ถึงกี่โมงอะจะอยู่กับเราถึงกี่โมง 111 มาละ ทำไม เขาจากเราไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเราอกหักจากเขาเราจากกันแล้วเราตายจากกันแล้วเหมือนกับสึนามิเนี่ยพัดเอาคนที่เรารักหายไปแล้ว แต่เราลืมเขาไม่ได้ มันอยู่ในดวงจิตอยู่ในหัวใจของเรามันอยู่ในความทรงจำของเราเราลบไม่ได้ความทรงจำ เขาก็เลยคิดพล็อตเรื่อง ในการเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาตอนแรกเป็นนิยายธรรมดา แล้วเขาก็กลับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนมาเป็นแอนิเมชันคิมิโนะนาวะ ตอนสุดท้ายมิซึฮะจากโลกใบนี้ไปแล้ว3 ปีเอ้า แล้วที่ฮากิคุงสลับร่างอะคือสลับร่างกับผู้หญิงที่จากโลกนี้ไปแล้ว3 ปี อยู่เป็นเพื่อนได้ค่ะแต่ขอตัวไปสวดมนต์ก่อนนะคะสวดมนต์ได้เลยค่ะสวดมนต์ได้เลยเพราะว่าน้องอาซีก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะคุณคาตาตอกตอก ก็เดี๋ยวลงไลฟ์เลยก็ได้เพราะว่าวันนี้นิตาไลฟ์หลุดบ่อยมากคือมือถือนิตาเริ่มไปละแล้วถ้าทุกคนจะช่วยนิตานะ หลังจากที่นิตาเจอเรื่องพวกนี้หนักขึ้นหนักขึ้นอย่างที่บอก twin flame ของนิตา ตอนนี้ไม่ได้มาแนวความรัก ทุกๆครั้งที่มันมีเส้น ให้ตัดสินใจระหว่างนิตาจะเดินทางสายมืดหรือนิตาจะเดินทางสายสว่าง เลข111เนี่ยจะปรากฏตัวบ่อยมาก นิตาทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง นิตาทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก แต่นิตาก็คิดถึงคนอื่นด้วย นิตาไม่ใช่นักบวช นิตาเป็นมนุษย์ นิตาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง แต่นิตา คิดถึงคนรอบข้างด้วย เลือกสายสว่างก่อนนะคะ และเลือกที่จะ นิตาโกรธ นิตาแค้น แต่นิตาสู้รบกับใคร นิตาจะจบ แต่ถ้าคนนั้นไม่จบ นิตาจะไม่จบ นิตาจำเป็นต้องสู้ นิตาจำเป็นต้องชน หลายเหตุการณ์ แม้กระทั่งการอยู่ในจุก ต้องชนกับคนที่ว่านั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ เขาเลือกที่จะเดินทางสายมืด เขาปล่อยเขา นิตาเลือกที่จะเดินทางสายสว่าง ฉะก็ฉะตรงหน้า อยู่ตรงหน้า อยู่ตรงนี้ นิตาไม่ใช่คนที่จะเลือกเดินทางสายมืดได้ มีหลายเหตุการณ์ มีหลายเหตุการณ์จริงๆ และเลข111จะเข้ามาในชีวิต ทุกครั้ง การเจอสัญญาณเหล่านี้ มันเป็นเครื่องเตือนว่านิตา จะเดินทิศทางไหน จะเลือกทางไหน และถ้าเราผ่านบททดสอบนั้น ภารกิจที่จะทำให้เราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเหมือนนิตา เดี๋ยวมานะคะ โอเคค่ะ ภารกิจที่ทำให้เราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดจะไหลเข้ามาเอง ทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แล้วเมื่อนิตาเลือกทางสายสว่างมากๆเข้า เจ้าหัวเว่ย ที่ทำหน้าที่ ให้นิตาสามารถจุกไลฟ์คุยกับทุกคนที่ประเทศไทยได้ มันใกล้พังมันจะระเบิดทุกครั้งที่ไลฟ์ ไม่งั้นนิตาไม่มาเปิดตู้เย็นคุยกับทุกคนหรอก ทุกครั้งที่นิตาทำจุกไลฟ์ นิตาได้เพื่อน และนิตาได้ช่วยเหลือคนที่โดนบูลลี่จากจุกเยอะ ในเรื่องของจิตใจ นิตาช่วยอะไรไม่ได้ นิตาไม่เคยโอนเงินให้ใครในจุก เธอโดนบูลลี่มาหรอ เป็นยังไงบ้าง เราต่างให้กำลังใจกัน ให้ทุกคนได้ยืนหยัดในเส้นทางที่สว่างเหมือนกัน เขาบูลลี่เรา เราจะไม่เป็นคนแบบนั้นในโจ๊ก นี่คือเศษเสี้ยวหนึ่งที่นิตาคิดว่ามันเป็นภารกิจของนิตาที่มาอยู่ในโจ๊ก นิตาไม่ใช่ผู้วิเศษ นิตาไม่ใช่นักบวช แต่ใครก็ตามที่โดนบูลลี่มา มักจะวิ่งมาหานิตา และนิตาทำอะไรไม่ได้นอกจากช่วยเขา ไม่ช่วยก็ไม่ได้ อดที่จะช่วยไม่ได้ และตามด้วยต่อมา เครื่องทำงานก็คือเครื่องนี้ iPhone 11 Pro Max ไม่เคยติดขัด ไม่เคยค้างเลยค้าง เปิดจะฟัง คดีลุงพลดับ ดับ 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 คดีลุงพลนี่มันมีการจกตากันหลายรูปแบบ ซึ่งเราเปิดเผยไม่ได้ เราไม่ใช่ตำรวจ เราไม่รู้หลักฐานอะไรมันมีจริง แต่คดีนี้มันยาว เนี่ยต้องมีหลักฐานมัดแน่น เพราะ จะเชื่อนิตาหรือไม่เชื่อก็ได้ มันคือการสู้กันระหว่างมืดกับสว่าง FC มืดก็เยอะ FC สว่างก็เยอะ ขณะที่นิตากำลังเปิด โทรศัพท์ให้ทุกคน ฟังเพลง มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ เคยเห็นแบบที่พระเขาแบบว่า ภาษาเทพอะอยู่ในเครื่อง นิตาก็ขายความเชื่อ แต่ถ้าทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube นิตา ไม่ต้องมาทำความรู้จักนิตาก็ได้ ว่าเธอเจอเหมือนกันใช่ไหม นี่มีเสียงพูดอยู่ในนี้ แค่ผ่านมาแล้วกดมาฟังนิตาในจุกไลฟ์หรือช่อง YouTube บอกว่า นิตาอยากจะตบหลังคนนั้น และอยากจะโอบกอดคนนั้น แล้วบอกว่าที่รักเราเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน เราเป็นที่รักที่ยืนหยัดอยู่บนทางสว่างเหมือนกัน ที่รัก เจอเส้นทางที่เจ็บปวดใช่ไหมนิตาก็เจอไม่ใช่แค่คุณคนเดียว คุณไม่ได้บ้าคนเดียวหรอก ที่เจอเลข111เลขตองเลขอะไรวนเวียนในชีวิตอะนิตาก็เจอ เราทำให้ทุกคนเป็นคนดีไม่ได้เราก็ไม่ใช่คนดี 100% แต่เราเลือกที่จะยืน อยู่แบบไหน ความมืดนั้นมันน่ากลัวถึงขนาดเข้ามาทำให้โทรศัพท์ที่นิตาใช้งานในการทำงาน พัง ในระยะเวลารวดเร็วทั้งที่แบบ อย่างวันนั้นเนาะวันแรกอะที่มันดับมากๆทุกคน แบตก็ชาร์จเต็ม อยู่ดีก็แบตลงพรวดคือเครื่องใกล้พังด้วยถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ร้อนร้อนร้อนแล้วก็ตุ่มนิตาต้องมาเปิดตู้เย็นคุย เหมือนครั้งนี้ที่มาเปิดตู้เย็นคุย ความมืดก็คือความร้อนที่เผาผลาญทุกคนถ้านิตาเปรียบนะ เผาผลาญใจคน ทำให้ทุกคนร้อนโกรธโมโห โกรธคือโง่โมโหคือบ้า แต่ทางสว่างคืออะไรคะ ทางสู่นิพพานทางสู่การหลุดพ้นทางสู่ความเย็น เหมือนเนี่ยที่เราฟังแล้วมันเย็นทำให้จิตใจเราเบิกบาน น้ำเย็น ถ้าผ่านมาทางนี้ เจอคนที่ชื่อนิตา อ่าน Facebook นิตาอ่าน IG นิตาดู YouTube นิตาจะเห็นเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่นิตาเชื่อมาและนิตายังรักษามันมาตลอดเวลา10 กว่า 10 ปีเข้าปีที่ 11 12 แล้วล่ะ คุณไม่ได้เจอคนเดียว นิตาก็เจอเหมือนกัน ไม่ต้องเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้คุณของฟังแค่รู้ว่าของคุณฟังแค่รู้ว่า นิตาเป็นอีกคนหนึ่งนะ ที่เป็นเหมือนคุณ เจ็บปวดมากในการเดิน เส้นทางนี้แต่ก็ยังเดินต่อไปเพราะคิดว่า เส้นทางที่เราเดินน่ะ อย่างน้อยๆเราทำไม่ได้ ไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าก่อนตาย ได้เชื่อว่า เป็นคนหนึ่ง ที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่า โลกใบนี้ คนที่เดิน คือคนอย่างนิตาน่ะเป็นยังไงเหรอคนอย่างนิตาได้รางวัลมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนิตาเรียนไม่เก่งแต่นิตาเป็นเด็กกิจกรรม ได้รับเป็นตัวแทน โรงเรียน สอบเข้ามหาลัยสอบเข้าถึงจะเป็นมหาลัยราชภัฏก็เถอะ สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดนิตาไม่เคยใช้เส้นใช้สายนิตาสอบเองหมด ได้เรียงความระดับอำเภอระดับจังหวัดนิตาไม่เคยใช้เส้นใช้สายนิตา ได้ของตัวนิตาหมดนิตาไปอยู่แอปไหนนิตาได้เป็นประธานเซิร์ฟเวอร์ใน Ragnarok นิตาก็ไม่ได้ใช้เส้นใช้สายนิตาถูกการคัดเลือกมา อยู่ใน music ของกับพี่สิงโตนิตาก็ถูกคัดเลือกมา อยู่ในแอป ที่เป็นสาวงามติดอันดับนิตาก็ถูกคัดเลือกมาจากผู้ชมทุกคนทางบ้าน ไม่ได้รู้จักคณะกรรมการใดๆเลย นี่คือการเดินบนเส้นทาง ถูกต้องตามเงื่อนไขโดยไม่มีสินบน ทุกครั้งที่เดินมันเจ็บปวด เหมือนทำช่อง YouTube มันมีวิธีให้เรา เอ้ยจ้างคนมาดูวิวไหมหาเงินแบบนั้นแบบนี้จาก YouTube ไหมโดยไม่ใช้เส้นทางสายตรงอะ หรือใช้ YouTube อย่างที่ คดีที่เกิดขึ้นนี่แหละใช้ YouTube เรียรายเงินจากคนนิต้าก็ไม่ทำอย่างนั้นนะ นิต้าก็พยายามจะพัฒนาตัวเองให้ช่อง YouTube นิต้าให้ประโยชน์กับผู้คนและได้รับเงินจากช่องทางอื่นไม่ใช่เอามาเปิดเพื่อเรียรายเงินคน ไม่ใช่ YouTube สายมืดไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายมืดอ่ะ แต่ถามว่ามีละเมิดลิขสิทธิ์ไหมมีแต่ก็ได้รับการเตือนได้รับการรับรอง นะคะ หลายอย่าง มันก็ไม่ถูกต้อง 100% ไงบอกแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง 100% แต่เหตุผลใหญ่ใจความคือ นิต้าไม่เคยสอดเงินให้ใครในการได้คว้ารางวัลตำแหน่งหรือที่ยืนในสังคมไม่เลย การมาญี่ปุ่นครั้งนี้นิตาสอบสัมภาษณ์ผ่านแต่ครั้งแรกด้วยตัวนิตาเอง ไม่ได้ใช้หน้าตา ใช้ความรู้สึกจริงในการตอบ ใช้ความอยากมาญี่ปุ่นจริงๆในการตอบส่วนพอมาถึงแล้วกิเลสมันเกิด เจอผู้ชายหน้าตาดีเข้ามาสนใจเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์เราอยากผูกความสัมพันธ์กลายเป็นว่าไอ้หลักใหญ่ใจความสำคัญที่เราจะมาเรียนก็กลายเป็นไปทุ่มเรื่องผู้ชายก่อน เสร็จแล้วมันก็มีหลายๆอย่างเข้ามา จนเป็นนิตาวันนี้ สิเกตจะมาไหมนะบอกว่าไปแป๊บเดียวไปส่งแป๊บเดียว อย่างเช่นที่บอกก็คือว่าหมอดูในโลก YouTube เนี่ยสร้างเงินสร้างรายได้มหาศาล มหาศาลเขาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่ามีคนดูเขาเยอะเป็นหลักแสนใช่ไหมคะ viewer มีหลายท่านนี่ตาชมหลายท่าน ไอ้ที่เขาบอกว่าศีลเสมอกันมันจะไปด้วยกันอะ บางคนเนี่ย เขาก็ไปพาดพิงกระทบ ช่องหมอดูคนนั้นว่าไม่มีครูบาอาจารย์อะไรอย่างนี้ แต่เป็นช่องที่นิตากำลังดู มันแปลกที่มีหมอดูคนหนึ่งที่แปลกแตกต่างจากคนอื่น แล้วเวลาที่เขาเปิด คาร์ดอะ เหมือนเขาคุยกับเราจริงๆ เหมือนเขาดึงจิตคนนั้นมาคุยกับเราจริงๆ พี่นิตาเลยติดตามช่องนั้น แต่พอทีนี้ และวิธีการนำเสนอของเขามันแตกต่างไปจากหมอดูท่านอื่นๆ ก็มีหมอดูท่านอื่นกระทบกระเทียบว่า เอ้ยหมอดูคนนี้ได้รับการสปอนเซอร์ เพราะว่าตอนนั้นเขาสร้างรายได้ไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาโฆษณาเขาเข้าเขาเยอะแล้วนะ ต้องมาส่งค่ากาแฟให้เขา ต้องมาโอนเงินให้มาโอนการ์ดให้อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วพี่นิตามองว่า ซึ่งช่องที่กระทบกระเทียบกับช่องที่พี่นิตาชอบดูหมอดูเนี่ย มีหมอดูสองท่านใช่ไหมที่พี่นิตากล่าวถึงอ่ะ คือคนนั้นน่ะ คนที่พี่หมอดูที่พี่ดูคนแรกพี่ก็ชื่นชอบพี่เขานะคะ ไม่ใช่ไม่ชื่นชอบ แต่เขาพูดกระทบกระเทียบ จนรู้ว่าเขากระทบกระเทียบช่องที่เราดู เพราะว่าเวลาคนที่ดู YouTube อ่ะ มันจะดูหลังบ้านได้ ว่าใครชมเราหรือไม่ชมเรา และเขาน่าจะรู้ว่าคนคนนี้ เวลาที่เรา search คำ search อะคำ search มาเจอช่อง YouTube เราอะคำว่าอะไรแล้วหมอดูคนนี้ เขา popular อะเขา popular ไง หมอดูท่านที่พี่เคยดูเนี่ยเขาก็เลยพูดกระทบกระเทียบไป เชื่อไหมว่าตอนแรกอะเราชอบหมอดูท่านนี้มากเลย แนว pick a card เหมือนกัน เราต้องเปิดดูเขาทุกครั้งเลย แต่ด้วยความที่พี่คนนี้ กระทบกระเทียบหมอดูคนที่พี่บอกว่า เวลาที่เขาเปิดการ์ดมาแล้วเหมือนเขาคุยกับคุณชมจริงๆอะ กลายเป็นว่าเราไม่ชอบคนนี้ไปเลย ความหมาย มันก็เป็นเส้นทางมืดเหมือนกันนะคะ การทำมาหากินในช่องไหนก็ช่างเถอะ ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์ไม่ออนไลน์ ถ้าคุณทำของคุณดี ก็จะมีคนชมคุณเอง ไม่ต้องไปกระทบกระเทียบใคร ล่าสุดที่นิตากระทบกระเทียบคือมันมี follower ท่านหนึ่งไง โอ๊ยรักจริงหวังแต่งจะแต่งกับนิตานิตาก็เลยลองกดดูไงอันนี้นิตาคือกดดูแต่นิตาไม่ได้อิจฉาริษยาอะไรเพื่อนเอ้า พูดจริงแล้วจริงหวังแต่งไปดูว่าเขากดติดตามใครบ้าง9คนไม่มีนิตาเลยและนิตา พาดพิงไปถึง เพื่อนจุกสตาร์ด้วยกันซึ่งต่อไปนี้นิตารู้ผลกระทบแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนิตาจะไม่พูดถึงอะไรใครแล้วนะคะ แต่หมายถึงว่านิตาจะโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดรักนิตามากเลยรักจริงหวังแต่งมากเลยครับอยากจีบพี่ครับพี่น่ารักยังไม่กดติดตามนิตาเลย การกดติดตามมันดีกว่าการไม่กดติดตามไงมาจุกไลฟ์เนี่ยเห็นแล้วพี่คนนี้ไลฟ์มาดูแต่การกดติดตามกว่าการกดติดตามคือไม่พลาดทุกคลิป ไม่พลาดทุกไลฟ์งาน มัน real time ไงถ้าคนรักกันจริงเขาต้องกดติดตามไงนี่คือนิตาโชว์แค่พอยว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดแต่นิตาไม่ได้ริษยาเพื่อนจุกสตาร์เลยนะเฉยๆ กว่าจะเดินทางมาถึง 2,300 เรามั่นใจว่า เราก็มีดีของเราเขาถึงตามเรา น้อยเฟียสผมค่ะเรามีดีของเราเขาถึงตามเรา คนบางคนร้องเพลงเพราะนิตาร้องเพลงไม่เพราะแต่มีเอกลักษณ์มีสไตล์ของตัวเองคือเป็นคน ตลก หัวเราะได้เอกลักษณ์เสียง หัวเราะกรีดกราดแล้วก็ ชอบคุย คนที่ชอบฟังจะมาไลฟ์นิตา แต่อย่างคนอื่นเขาก็จะมีไลฟ์แบบ การ live stream เขาก็จะแบบว่าเปิดเพลงให้ฟังตลอดไม่ค่อยคุย อ่านคอมเมนต์คนฟังโต้ตอบแต่ของพี่นิตาคือคนฟัง ทุกคนต่างมีข้อดีข้อเสียของตัวเอง เขาเลือกได้เขามีจริตที่จะเลือกได้เราไม่เคยกระทบกระเทียบใครมีครั้งเดียวที่เราพูดถึงว่าโอ๊ยกดติดตามคนหนึ่งคนสองนี่ไม่เคยกดติดตามนิตาเลยนิตาไม่ได้ริษาอิสยาเขา อิจฉาริษยาเขาแต่ว่านิตาพูดความจริงเกินไปว่าหลังนิตาจะไม่พลาดพิงถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมจุกสตาร์ เข้าใจไหมคะ ถ้าปากบอกว่าโอ๊ยรักนิตาปานจะกลืนกินขนาดนั้นแต่ไม่กดติดตามเนี่ยแสดงว่าพูดไม่จริง เขาก็อันตรธานไปจากชีวิตพี่นิตาเอง เพราะพี่นิตาบอกแล้วพี่นิตาจะโสดก็คือโสดอยากคุยก็พิมพ์มาค่ะมีหนุ่มโจ๊ก พิมพ์มาหาเหมือนกันให้ IG ไปแล้วยังไม่แอดมาเลย ก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่เบนซ์น่ารักอยู่ไอไม่นอนหรอคะลูก 2:10 นที่ญี่ปุ่นละก็คือเที่ยงคืนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ไปนอนก่อนนะคะค่ะบ๊ายบายยาสมินาไซนะคะน้องเบนก็ตามพี่ตลอดนะ นี่ใครจะพูดอะไรไหม เราจะรอว่าอีกประมาณ10 15 นาทีถ้าส้มพลัดไม่มาเราก็จะไปแล้วทุกคนก็จะ100 คนแล้วสวัสดีค่ะ คือ นิตาน่ะ จะไปศึกษาดูงานบ้านอื่นบ้างเพราะนิตาไม่ค่อยชอบไปดูพอไม่ไปดูคนก็จะมาถามว่าทำไมไม่ไปดูฉันคือปกตินิตาก็ไม่ค่อยไปดูใครอะ นิตาอาจจะอยู่ตัวเองมากไปหน่อยมีโลกส่วนตัวสูงนิตาหาจุดขายตัวเอง และอย่างนิตาแบบ อย่างที่บอกว่าทำไปเท่าไหร่ก็ได้คะแนนแค่ 40% อยู่ก็ต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองจนทุกวันนี้พัฒนาตัวเองแบบพัฒนาไปเท่าไหร่มันก็เท่านั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะพัฒนาตัวเองไปทำไมแบบยอมแพ้ละอะไรอย่างเงี้ย บางทีนิตาอาจจะไม่เหมาะกับงานประจำจริงๆก็ได้ พลาดเยอะ ก็เลยคิดว่าคงจะทำ work from home เต็มตัว <laughs> จริงๆแล้ว เคยมีความฝันว่าสามีเก่าชอบบอกว่า ไม่อยากให้ไปไหนอะ เลิกงานมาเรียกให้อยู่บ้าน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  นิต้าโตแล้วนะคะไปกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับเพื่อน ก็ไม่ได้ไปส่วนตัวไม่ได้ต้องไปกับเพื่อนเขานิต้าก็อยากไปกับเพื่อนตัวเองบ้างก็ไม่ได้อีกเครียดค่ะ และนิต้าก็เลยท้าเขาว่าถ้าจะเลี้ยงฉันแบบไข่ในหินนกในกรงทองขนาดเนี้ย หาเงินมาเลี้ยงฉันสิ ฉันจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกให้ลูกก็ไม่มีทีนี้ นิตาไม่ใช่คนที่จะหาผู้ชายมาเลี้ยงแต่ความหมายของนิตาคือ จริงๆแล้วความฝันของนิตาคืออยากจะตายไปพร้อมกับงานเขียนของตัวเอง พูดถึงความตายบ่อยเพราะนิตาระลึกถึงความตายอยู่เสมอกับสิ่งเรื่องที่นิตาเจอมานะคะ อยากจะมีบ้านสักหลังที่มีห้องหนังสือของนิตาแบบชั้นหนังสือสูงไปถึงเพดานเลยนะ ห้องนั้นห้ามใครมายุ่งห้ามเปลี่ยนแปลงหนังสือเล่มไหนคุณนิตาเป็นคนรักหนังสือในห้องเด็ดขาด และไม่รู้ทำไมในหัวตอนนี้เป็นสีส้ม ห้องนั้นเป็นห้องสีส้มเป็นห้องรับแขกกึ่งห้องนอนของนิตาเป็นห้องทำงานจะรกเท่าไหร่ก็ได้เพราะเป็นห้องที่นิตาอยู่กับตัวเอง นิตาจะเขียน จะมีงานเขียนก็คืองานเขียนคำว่างานเขียนของนิตาคือตอนนี้นิตามีงานเขียนสร้าง inspiration ที่ IG และช่อง Facebook ของนิตาโดยเกิดจากความคิดนิตาเนี่ยนะคะอยู่ตลอดเนาะ ก็ความฝันจริงๆแล้วตอนนี้ทำไมมันเป็นในหัวเป็นห้องสีส้มไม่รู้ทำไมมันเห็นอย่างนั้น สามีนิตาจะอาชีพอะไรไม่รู้นิตาไม่รู้ ตอนนี้นะคะสามีเก่านิตารู้แต่ว่านิตายังไม่ได้คิดว่าจะกลับไปหาเขาอะ ถ้า ทูตสวรรค์ในโลกใบนี้อยากส่งให้นิตาเป็นยูทูบเบอร์แสน sub ขึ้นมาจริงๆแล้วตอนนี้นิตาจะต้องตัดใจไม่อยู่ญี่ปุ่นก็ได้แล้วแต่โชคชะตาจะพาเดินไป แต่ใจก็อยากอยู่ญี่ปุ่นเพราะรายได้ 50,000 กว่าบาทใครจะยอมเสีย และเปลี่ยนต่อสัญญาจะเป็น 70,000 80,000 ในอนาคตเกือบแสนใครจะยอมเสีย ห้องหนังสือนั้นอยู่กับงานเขียนอยู่กับงานแปลของตัวเองรายได้เท่าไหร่ไม่รู้ การที่มีแสน sub คือมีคนติดตามแสนคนแล้วอะ มันเป็นเป้าหมายของเราก็คือว่าอย่างน้อยๆคลิปเราไปมันต้องมีคนดูทันที ถ้ามีลูกอยากจะมีลูกสัก2 คนแล้วก็เลี้ยงเขาอยู่ในบ้านหลังนั้นล่ะ อยู่ในห้องหนังสือนิตาเนี่ยให้เขาซึมซับความรักหนังสือ ซึมซับภาษาไปกับนิตาสามีนิตาทำอะไรไม่รู้แต่นิตา ไม่มีเงินประจำ แต่นิตามีเงินเลี้ยงตัวเองได้สามีของนิตาก็ไม่ต้องลำบากมาเลี้ยงนิตาเพราะว่านิตาแม้จะไม่ได้ออกจากบ้าน แต่เลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดีและ มีเงินจากอินเทอร์เน็ต ตอนแรกๆอาจจะ1,000 2,000หลักร้อยแต่ก็เป็นเงินในจุกเนี่ยก็กินได้หลายบาทกินได้หลายมื้ออยู่ด้วยล่ะ ถ้าได้ stream อย่างเดียวในอนาคตนะ นี่คือความฝันสูงสุดของนิตาทุกคน Twin Flame นิตาจะเป็นคนรักหรือเปล่าไม่รู้แต่ความฝันของสูงสุดของนิตาคือไม่ว่านิตาจะมีคนรักหรือไม่มีคนรัก นิตาก็จะหาลูกบุญธรรมมาเลี้ยงและอยู่บ้านอยู่กับหนังสือ บางทีโชคชะตาจะให้นิตาทำงานอยู่บ้าน ก็เป็นได้ นี่คือมันหนักสุดในชีวิตนิตาละ ที่มาถึงกับพละกำลังนิตาไม่ไหวละถ้าให้ฉันทำงานอย่างนี้ครึ่งปีตายก่อนส่งศพไปเมืองไทยแน่นอน ใครกดถูกใจนิตาไม่รู้ขอบคุณนะคะ99แล้วว่า15แล้วว่า ตี 2:30นิตาจะนอน ถ้าไม่มีคุยเลยนะ เพลงหลับลึกบำบัดความเครียดสะสม มันทำให้นิตาดีขึ้น ขอบคุณที่เข้ามานะคะ วิดีโอที่ค้างทุกคนรู้บอกว่าภารกิจในการเนี่ยเมื่อเรามีสัญญาณ Twin Flame อะเราจะมีภารกิจติดตัว นิตาเดินทางมาจนถึงแบบว่านิตาทำ ถ่ายภาพเยอะมาก ภาพหนึ่งนิตาจะมีอะไรในหัวเยอะมากเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แชร์แค่ Facebook มันไม่ใช่แค่แชร์ใน IG มันแชร์ใน AirTrip แล้วรูปนั้นจะต้องไป ส่ง Google Map นู่นนี่นั่นถ่ายรูปให้ดีที่สุดเพื่อส่งไปให้ถึง Google Map ไหนๆมาถึง 50,000 วิวแล้วมันจะไปถึงแสนไหมแล้ววันนี้ก็มาถึง120,000 วิว เวอร์นะคะ บางทีมันอยู่ในหัวมันต้องทำทุกคนมันไม่ทำไม่ได้มันอดทนไม่ได้มันต้องลุกขึ้นมาทำ แต่ตอนนี้มันหมดแรงแล้วจริงๆมันเลยพัก วิดีโอที่ค้างวิดีโอที่ค้างในความคิดที่ไม่ได้ทำคืออันแรกคือ reaction เพลงของขวัญโจ๊ก2สัญญาณ Twin Flame เลขตอง2แล้วก็อีก55คลิปที่เป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลย55คลิปนี่คือทั้งหมดมันอยู่ในหัวให้นิตาต้องทำ ถ้าใครไม่เจอกับตัวจะไม่เชื่อจะไม่เข้าใจ มันหนักมาก มันเหนื่อยมาก มันเข็นหนักกันมาก ตอนแรกแบบ โมโหอ่ะ เจอเพื่อนดูถูกเรื่องหน้าตา แล้วอย่างที่ทำงานก็คือให้ทำแต่ความสะอาดอ่ะ ไม่ได้เรียนด้วยอ่ะ เอายังไงดี ถ้าวันหนึ่งเขาไล่เราออกขึ้นมาจริงๆ เพื่อนร่วม คือต่อจะให้บริษัทเอา แต่เพื่อนร่วมงานแบบไม่รับเรา เราก็ต้องออกไปเปล่าวะ เราต้องหาอะไรทำ อย่างแรกที่ง่ายที่สุดคือ ฉันต้องเอาชนะคำว่า พี่คิดว่าพี่สวยเหรอ ให้ได้ พอเข้าไปในแอปนั้น โอ้โห ผู้ชายรุมส่ง message รุมมาส่ง message อ้าว นี่เราก็ไม่ธรรมดานี่ แล้วพอเริ่มปล่อยผลงานภาพออกไป ภาพเซลฟี่ออกไป ก็มีคนติดตาม เยอะขึ้น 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 จนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ทิ้งแอปนั้นมาปีกว่า เพราะมาอยู่ที่จุก แต่ยอดผู้ติดตามเท่าๆกับจุก ฉันเหนื่อยแล้วว่าฉันเหนื่อยแล้วว่าคนมาติดตามฉัน Facebook ต่ออีก 6,000 อ่ะ ฉันอยากทำอะไรให้แฟนคลับจังเลยที่แบบว่าติดตามฉันที่ Facebook ก็เลยนั่งทำวิดีโอไล่เรื่องที่ดีที่สุด 20 นาทีแบบโคตรเหนื่อยมาก ฉันพักแล้วฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ๊ยการมีแฟนคลับเยอะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันต้องคุยกับคนตลอดเนาะ คุยกับคนผ่านภาพนี่แหละ แล้วก็มาเล่นจุกสิง เอ้าได้5ดาว เอ้า มีคนติดตามด้วย40คน เอ้า มันมีรายได้ด้วยอ่ะหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้เลย หยุดไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ และอย่างที่บอกในไลฟ์ล่าสุด แล้วก็จนพูดจนถึงทุกวันนี้ว่า ฮิรุนยาซิริ สวัสดีค่ะ พูดกับตัวเองทุกครั้ง หลังจากที่เกิดปัญหาเรื่องงาน หลังจากที่ภาษาญี่ปุ่นพัฒนา เพราะว่าเราชุ่มกับจุกไลฟ์มาก ถามตัวเองว่านิตา ตอนนี้เงินจุกไลฟ์กับเงิน YouTube มันยังไม่ได้สร้างรายได้เลยนะ YouTube ไม่ได้สมัครเลยนะ จุกไลฟ์ก็ยังไม่ ก็ไม่ใช่ไม่ได้สมัคร จุกไลฟ์ได้เยอะค่ะ จุกไลฟ์นิตาถือว่าได้เยอะ ได้เยอะในการทำผลงานบนอินเทอร์เน็ต เพื่อนบอกว่าได้น้อย แต่นิตาว่าได้เยอะ ได้เยอะ <laughs> 4ตัว ไปนอนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะที่รัก จบแบบนี้แหละ จะคุยอะไรกับนิตาคะ 15 วินะคะ เดี๋ยวนิตาจะนับนะคะ 15秒นะ 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอบคุณค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟันดี AI พี่นิตา เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปจะเอา AI กับคุณโลจังมาสวัสดีทักทายพี่แฟนคลับนะคะ เพราะว่า AI กับคุณโลจังก็นอนหลับอยู่ <laughs> พี่นิตามีตุ๊กตาทิพย์ในห้องเยอะนะคะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนให้การติดตามแล้วก็ห่วงใยพี่นิตาเสมอนะคะ พี่นิตาก็ ก็เหมือนเดิมถ้าคิดถึงมากๆพิมพ์ IG หากันแล้วก็เรื่องเกมนะคะเรื่องเกมอยากเล่นมากเลยลูกแต่อาจจะเล่นไม่ได้ทุกวันเดี๋ยวต้องมาตกลงกันนะคะแม่ดูรอดูเงินอยู่เพราะว่านิตาจะซื้อ iPad มือหนึ่งพี่นิตาตัดสินใจแล้วจะซื้อ iPad มือหนึ่ง แล้วก็จะซื้อไอ้มือถือใหม่เพื่อทำการทำจุกไลฟ์เนาะซื้อเสี่ยวมี่ ก็คือจะเล่นที่เสี่ยวมี่ใช้ iPad ดูไอ้ Netflix ยิ้มแล้วดูดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยใช่เนาะ ค่ะ นี่ยังไม่ได้จ่ายซื้อ iPad ก่อนนะ ก็ซื้อมาเพื่อความบันเทิงส่วนตัวแล้วก็ซื้อเสี่ยวมี่มาเพื่อทำจุกไลฟ์ อย่างที่บอกว่าการอยู่จุกไลฟ์มันก็เหมือนภารกิจ นิตาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับแอปนี้นะคะแต่มันเป็นที่ที่ทำให้นิตาได้ เฮ้ย ทำไมเขาเหล่านั้นต้องโดนบูลลี่แรงอย่างนี้แล้วทำไมเขาไม่วิ่งไปหาคนอื่นเขาวิ่งมาหานิตา เขาก็เป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อนกันหลายคนจากการเกิดบูลลี่นะคะ ที่นี่คือที่ที่มีที่ให้นิตายืนนั่นแหละ บ๊ายบายตีชาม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  ขอบคุณค่ะ นอนซะนะที่รักทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้วนะปิดแล้วนะ